สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามากิน ชาไทยนะคะ วันนี้บาริสต้าเขาจะวาดรูปสวยๆ เดี๋ยวเราจะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ก็วันนี้เป็นวันหยุดพิเศษนะคะ วันที่ 6 เมษาเป็นวันจักรีนะคะ ก็เป็นราชวงศ์เกี่ยวกับ กษัตริย์ประเทศไทยเราเนาะก็บรรพบุรุษเราก็ได้สร้างความเป็นไทยให้กับประชาชนชาวไทยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดพักผ่อน เดี๋ยวรัฐก็จะพาเพื่อนๆมาดื่มชาไทย กาแฟรัฐดื่มไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆดูหน้าชาไทยนะคะ วันนี้เขาจะวาดสวยนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะให้เห็นชาไทยแบบนี้นะคะ เรายังไม่ได้ดื่มนะคะ จะเป็นรูปหัวใจสวยๆ เดี๋ยวเราก็จะดื่มพาดื่มกันนะคะ เห็นไหมคะ เขาวาดรูปสวยเราก็จะทำคลิปให้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆดื่มนะคะ วันนี้จะมีรูปหัวใจแล้วก็มีดอกไม้ข้างๆนะคะ เราก็จะคอมเมนต์ไปว่า กรุณาวาดให้มันสวยทุกวันนะคะ <laughs> ก็เป็นวันที่เราหยุดพักผ่อนนะคะ บาริสต้าก็จะตอบว่าแล้วแต่อารมณ์นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนแต่ว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์เราจะกลับเข้าออฟฟิศแล้วนะคะ ก็จะมีความ สุขในทุกๆวันนะคะ Have a nice day can enjoy with Thai tea นะคะ Please thumb up and subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของรัฐด้วยนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศ วันนี้แดดค่อนข้างที่จะจัดนะคะ ช่วงไหนที่ น้ำหนักเมื่อเช้าเราลดน้ำหนัก ไป1ขีด ตื่นเช้ามาชั่ง 60.5 นะคะ ยังไม่ถึง 59 สักที
แล้วดูในห้องก่อนนะคะว่าเครื่องมืออะไรกระเป๋าใคร
นี่ค่ะ นำส่งความสุขในการดื่มชาไทย ให้เพื่อนๆด้วยกันนะคะ ก็เดือนนี้จะเป็นวันหยุดยาวนะคะ สงกรานต์ใครไปเที่ยวไหนบ้าง คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยนะคะ เราก็จะชวนไปเที่ยวทะเลกันเนาะช่วงร้อนๆ เห็นไหมคะ ก็จะอร่อยมีความสุขในทุกๆวันนะคะ เราก็จะอร่อยและมีความสุขในทุกๆวันในการดื่มกาแฟ ทำไมเราต้องทำคลิปกาแฟนะคะ เพราะก็อยากชวนเพื่อนๆมารีแลกซ์นะคะ รีแลกซ์แล้วก็พักผ่อน ฟังเพลงบ้าง ทำงานเครียดมาเนาะ ปิดงบเราปิด 1-4 อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ หาวันว่างมาพักผ่อนดื่มกาแฟกันนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีความสุขในทุกๆวันนะคะ Can enjoy with me นะคะ Welcome to my channel นะคะ เป็นบรรยากาศข้างหน้าร้านนะคะ เป็น Open Air วันนี้แดดค่อนข้างที่จะจัดนะคะ แล้วก็ใครอยากลดน้ำหนักนะคะ เหมือนแบบจะทำคล้ายๆ IF ก็ได้นะคะ เหมือนเช่นแบบทานอาหารเช้าตอนประมาณเที่ยงถึง6โมงนะคะ 1 มื้อเนาะ แล้วก็ ดื่ม americano ร้อน ไม่ใส่น้ำตาลแบบรัดนะคะ แล้วก็ดื่มแล้วเนาะ จะเป็นร้อนหรือเย็นก็ได้ แต่ถ้าร้อนก็จะช่วยย่อยได้เยอะกว่านะคะ เนี่ยค่ะ กาแฟ แก้วนี้ กาแฟนะคะ แก้วร้อนก็จะขายถูกๆ ก็ขาย ราคา 30 บาท ก็ถือว่าโอเค เพราะได้รสชาติของกาแฟสดนะคะ หรือชาไทยสดๆ หอมๆ ร้อนๆ นะคะเพื่อนๆ วันนี้เรากิน 2 แก้วก็ 60 บาท เท่ากับข้าวมื้อหนึ่งเนาะ เราก็ประหยัดข้าวนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้ลดน้ำหนักไปด้วย เราก็จะได้ประโยชน์ 2 ทางในการดื่มกาแฟนะคะ หรือชาไทยร้อนนะคะ ก็จะมี บรรยากาศโมเมนต์แบบนี้นะคะ Can enjoy with me นะคะ เราก็จะอยู่ร้าน เราก็จะอยู่ร้านเดิมนะคะ เราก็เห็นไหมคะ ใครมีความทุกข์ความเศร้ามาช่องรัฐได้นะคะ ก็มาชวนดื่มกาแฟ <laughs> ก็จะได้ให้หายทุกข์หายเศร้านะคะ อุ๊ยหน้าเราก็จะแก่มากค่ะ เย้ นี่หมดแล้วนะคะ เราก็จะมีชาร้อนๆนะคะ เราก็จะเอาชาร้อนมา นี่ ก็เติมชาร้อนนะคะ อันนี้ชาร้อนเราเติมแล้วก็กินเนาะ ก็จะช่วยย่อยช่วยเบิร์น มันร้อนมากเลยนะคะ เรานึกว่ามันเย็นแล้ว ร้อนมากนะคะ เราก็จะพกสเปรย์มาด้วยนะคะ ช่วงนี้เราก็ เพราะว่าช่วงสงกรานต์คนก็จะไปเที่ยวเยอะเนาะ คาดว่า ผู้ติดน่าจะเยอะขึ้นนะคะ เราก็จะเลยต้องฉีดสเปรย์แบบนี้นะคะ Will careful every time นะคะ แอลกอฮอล์ เนี่ยค่ะ เราก็จะฉีดแบบนี้นะคะ เราก็มาเที่ยวพักผ่อนได้ แต่เราก็ฉีดแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ฉันไม่ได้กินสับปะรดอยู่ อ๋อ พอดีเจอสับปะรดนะคะ เราก็เลยพูดกับแก แล้วเราก็ทำคลิปนะคะ เราก็ลืมไป <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวรัฐก็จะดื่มชาแล้วค่ะ ก็จะ เดี๋ยวเราก็จะขอตัวดื่มชาร้อน แล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มีความสุขมากๆนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ Have a nice day. Can enjoy with me. See you again next time. Bye bye. สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ